ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะก็จะมาสาธิตวิธีการ ทำหนังกระติกที่ไม่ได้ใช้ยางยืดๆนะ มาดูนะว่าเราใช้ยางอะไร นี่ก็เป็นคนดังอีกแล้ว นี่ที่เราใช้คือยางวงนะ นี่ยางวงเส้นใหญ่นี่ ดูวิธีการร้อยนะ นี่คนดัง นี่วิธีการร้อย นี่เดี๋ยวเราจะให้ดูของที่เขาทำใช้นะ นี่ ตอนสภาพตอนของเขาที่เสร็จแล้วนะ ก็จะได้ประมาณนี้ ก็จะยิงได้ถนัด อันนี้ผมยิงไม่ค่อยถนัดนะ หาอะไรตั้งกล้องก่อน งบไม่มีซื้อขาตั้งกล้อง เลยต้อง ใช้อย่างนี้ไปก่อน ได้ อันแบบนี้ได้นะ โอเคเลย ก็โอเคแล้วนะฮะนี่ก็ได้มาแล้วนะ ก็จะทำแบบนี้นะ แล้วก็กะนะฮะว่ามันจะตรงหรือไม่ตรงนะฮะทุกคน กลับด้าน นี่ได้แล้วนะ ง่วง ดู